สวัสดีชาว
ตอนนี้
BADNESS GAMER นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กันที่เกม
อะไรอัดเหรอ
อัดแล้วกดอัดเล่น เออเออเออไออี
เออ
คนมันมีแต่คนบอกอยากดูผม cast Minecraft ผมได้ครับ หลังจากที่ผมได้เซิร์ฟน้องกุ้งสุธิราชมา
กุ้ง
เรียกผมว่าเกี๊ยวกุ้ง
ได้
แม่งกระตุก
ไม่
แม่งกระตุกอ่ะ
เกี่ยวหน้าไอ้เหี้ยมืดแล้ว
อ้าวพัง
ได้ไม้แค่สามอันเองครับ
โอเคเราจะไปหาของกันนะครับ เอาชีวิตรอด
สี่อันแล้วค่ะ
เอาชีวิตรอด
สือจะดิฉันจะอยู่ใต้ดินค่ะบอกเลยนะจุจุซีนะ
เฮ้ยไปหาไปหาพวกนั้นหน่อยดิ พวกแร่อะ
ไอ้เหี้ยแล้วดูเขาอยู่นู่นนะเว้ยแล้วดูเปียอยู่นี่
ไหนเปียหาเจอแล้วเอ้ยเปียลงไปหาแร่กัน
คนละ คนละโลกเลยนะคะ
<coughs> ไปหาแร่กันข้างล่างเยี่ยได้เสียงได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย
ไหนวะ ไม่มีที่ขุดควยเลยเลยค่ะบอกเลยค่ะ
เรามี มันมันลึก
ไม่มีกล่องคราฟด้วยค่ะ
เฮ้ยเราเจอเราเจอนี่ด้วย เราเจอกล่องค้าเราไปวางมาแล้วอ่ะไปเอามาดิ เฮ้ยเราเจอ
เออได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย
เราเจอเหล็กแล้ว ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงทีวีก็นะทำใจนะว่าบ้านผมเปิดทีวีอยู่ แต่ผมไม่ได้ยินนะเสียงผมว่าเสียงไม่น่าจะดังมาก เสียงผมน่าจะดังกว่า
โอ้ยมืดแล้วพี่ก้อง
เฮ้ยมืดแล้วรู้แล้วรู้แล้วเราเราเอาไปเอานี่มาแล้ว
เฮ้ยไหนวะกล่องคราฟ ไม่เห็นอะไรเลยแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเปียไปอยู่ไหนวะ
แล้วกุ้งสุธิราชกูไปไหนนะเนี่ย
เปียอยู่ไหน
เนี่ยบนหัว
เอ้ย โอ้หนึ่งจุดหกอัปเดตนี่ก็คือ
เปียอยู่ไหน
แม่งเวลา
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
อะไรเก่งอะไรวะ
ไม่ไม่คือเวลาสมมุติว่าเราเราคราฟของใช่ไหมมันจะตีบวกให้อัตโนมัติอะครับ
เนี่ย เออกดคลิกขวาไม่ได้เล่นนานนะคะโง่แป๊บ
อ๋อ พอกันครับ โง่พอกัน
เดี๋ยวนะครับอะไรนะอ๋ออันนี้
ต่อมาปั๊บเป็น stick
เล่นแต่ในเซิร์ฟโคโล
เป็น stick ด้วย โอเคกด อันนี้เอ้ยเรามีนี่
เออ
redstone torch น่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีแร่ไม่
เราได้
ช่วยได้เยอะมาก
ไม่มี
ได้
โอเคครับขอขอเอ่อแนะนำเซิร์ฟนะฟิสิคับไมครับไทยแลนด์นะครับไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
แร่ ไม่เล่น
มึงไม่ค่อยโฆษณาเลย ดีออก
ไม่เล่นไอ้สัตว์ไม่เล่นอ่ะคุณลมเฮ้ยพี่ก้องเอาลงไปอยู่ใต้ดินก่อน
เอ้า
เอ้ย ต้องหาอะไรกินก่อน หิว
มีเนื้ออยู่อันเนี่ย
มากินเนื้อดิบเหรอครับแหม
เอ อแหมล้มเลยครับบอกเลยครับเฮ้ยเปียตอกบ้าง
แป๊บนึงเรา เรากำลัง <coughs> เรากำลังหาของอยู่ กำลังหาหินไปทำไอ้นั่นอยู่
เปียตอกบ้างเปีย
<coughs> หาหินไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลงล่างแล้วเปียลึก
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ หินไปทำอะไรวะ
ทำเตาผิงไอ้เตาเผา
เออ <laughs> เตาผิง ทำทำไมวะเตาผิง
ให้ความอบอุ่น
ให้ความหิวก่อนดีกว่า อบอุ่นทีหลัง
ว้าวเจอแหลกแล้วโอเค
ให้ความอบอุ่น
อยู่ไหนวะ <coughs> เอ็งอยู่ไหนวะ
เปียอยู่ข้างใต้พี่ก้องเห็นเปล่า
ตอนนี้กำลังมาทำเตาเอ้ยไม่
อุ๊ย โอ้แมงมุมอุ้ยสองตัวว่ะ
ไปดิ
เห็นเปล่าครับนี่มาโผล่นี่แล้วนั่นบ้านเปียไอ้อ้าวเฮียหาย
ตาย
เปียอยู่ใต้ดินก็ได้
โอเคครับเมื่อกี้ปิดปิดไมค์ไปไอ
อย่าลืมนะครับฟิสิคับไมครับไทยแลนด์นะครับ
ปิดไมค์ไปไอ ไอ้เหี้ยนี่มึงโฆษณา มึงให้คว้าโฆษณากูปะเนี่ย ไม่เห็นได้เลย
ตัด
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้เลยบาทหนึ่ง
โอ้
บะ อู้เลื่อนรถ
อ้าว
แป๊บนึงเปียได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปียไม่มีแร่ไม่มีอะไรเลยมีแต่หิน
นี่เรา
มีแต่ตัวและหัวใจโอ้ย
โอเค
เราเอาไก่มาวางก่อนนะทำไก่ย่างไปไปปลูกไปไปทำต้นไม้สิ
เฮ้ย
ไป
ไหนต้นไม้
ไปเคาะต้นไม้ข้างบนมาสิเราอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เคาะต้นไม้ด้วยเอ้ยทำไมไม่เอากล่องค้ามาวางเนี้ย
ไปเอาสิเรากำลัง
อ้าวแล้วทำไมต้องเบียร์วะแม่งดึกแล้วเนี่ย
เราหิวแล้วเนี่ยเราไม่ไหวแล้วเราต้อง
เราเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
ต้องแงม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 โอเคปะ
เรา เป็นชะนีโอ้ยเฮียมีซอมบี้หนึ่ง อี เอ ครับกำลังเดินมีสปินอยู่แถวนี้
อย่าไปกลัว
โอ้โหเฮียเดินเร็วด้วยไอสัตว์เดินเร็วด้วยเยโดอู้
<coughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเหรอเฮ้ยทำไมมันมันเร็ววะ
มันมันรีบทำไมกระตุกวะ
อะไรสัตว์บวกเลยบวกเลยบวกเลยบวกเออตาย
โอ้นี่เซิร์ฟเวอร์ฮามาชีนะกระตุกเป็นเรื่องธรรมดา
<laughs>
เน็ตเขากากด้วยค่ะไอเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเมื่อกี้มึงโฆษณาอะไรนะกูจำไม่ได้
ฟิสิกส์ ครับ
เออไออะไรเคซี่เซเคอะไรนะเอาเอาใหม่อีกรอบดิจำไม่ได้
ต้นไม้ ขุดต้นไม้แป๊บ
ฟิสิกส์กับไมครับไทยแลนด์นะครับ
เคซี่ขับ Minecraft Thailand จ้ะ
ครับ
อืม
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยไปเล่นกันนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งแหลกหรือเปล่าแต่เซิร์ฟเฮีย
นั่นแหละครับ มันคงไม่แรงอย่างนี้หรอก
โอ้
มาก
มันคงไม่แรงเฮ้ยเหมือนเสียง
ไม่แหลกแน่นอนนะครับ
creeper เลย ตกใจ
อืม เอ่อเจ้าของเซิร์ฟแม่งใช้ เอ เอส ดี ฮาร์ดดิสก์นะครับไอ้เหี้ยแม่งแรงชิบหาย
ไม่รู้จักกู
มึง มึงบอกชื่อด้วยเลยไหมครับแหมถ้ามึงพูดขนาดนี้
โอเคครับสนับสนุนโดย Gamer เอ็ก พี นะครับใน Garry's Mod ก็มีนะครับ
มึงอัดคลิปของมึงไหมมึง
ฟอร์มฮัน
มึงอ่านคลิปมึงเลยไหมครับไอ้สัส
อัดคลิปของมึงไหม อัด
ไม่เอาไม่มีคนดูครับ
อัดยังไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยกูก็กด
ขอค่าขอค่าโฆษณาค่ะสิบล้าน
ค่าโฆษณาให้บาทหนึ่งเลย
สิบล้าน
คือจริงๆมันคือจริงๆมันเสกของได้นะแต่ว่าผมผมไม่เสกกัน
เฮ้ยไม่เสกเราเป็นเด็กเกรียนเหอะหมอยที่เล่นเริ่มต้น
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮอร์มอยจะไม่จำเป็นต้องเสกครับ
เหอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ยเพราะเรามีความเฮอร์มอยในตัว
หมอย
เราจะสร้างดาบนะครับ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อาร์เชอร์จากไหนวะ
อยู่ข้างล่างเปล่า
ไอ้ อุ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหตรงหน้ากูเลยไอสัตว์อย่ายิงกูกูจะตายกูขอโทษกูข้างห้องเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขุด <coughs> เราจะขุด เสียงเพลงดังเนี่ยมาปิดเสียงเพลงมาดิ
ไอ้เหี้ยอย่ายิงกู
แม่งเจอทองว่ะ
เฮ้ย
อ้าวขุดทอง
ขุดทองแน่นอน
อย่าเพิ่งขุดไม่ได้ไม่มีไอรอน
พี่ก้องขอกินหน่อย
ยังไม่มีอะไรกินเหมือนกัน
เอานี่มา อ้าว
อ้าวใครเอาเนื้อไปใครเอาเนื้อไปหมดเลยเนี่ย
เปียเองอะ
กำมากินบ้างเบียร์
ไม่ไม่กะตอนแรกกะจะเอาไม้เผาเป็นอุ้ยโทษกินไงอ่ะ
เอ้ยมันเป็นต้องตีวะ
มันกินไงอ๋อโง่
เออโยนมาบ้างโยนมาหน่อย
ขวา
มันมีอันเดียว
เอาอีกเอาอีก
เอาไปปิดซาวเกมโถเอ้ยไปปิดโง่ครับขอโทษโง่โง่นิดนึง
เออไม่มืดเนี่ย
มาแล้วกินสเต็กแป๊บ
ใครมีถ่านบ้างครับ
หาอยู่ครับ
เนื้อซอมบี้กินปะ
กินทำไม
เดี๋ยวขุดลงไปข้างล่างก็ได้วะ ไม่มีใครสนใจโคเนโกะเลยล่ะ เอ้ย นี่มันอะไร
โอเค
ไม่ใช่นี่ อันนี้สิ
เอ้ยมีบวก Attack สาม damage ด้วยว่ะ
อืมน่าผมก็รู้ว่ามันเพิ่งมีตีบวกให้
เออมันบวกอัตโนมัติเลยเว้ยเออขุดแบงล่างไป
ขุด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 หาทอง หาแร่
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีทางด้วยนะเปีย
เห็นแล้วแต่มืดไม่มีทอร์ช
นี่เรามี torch ปักไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีทอร์ช แล้วเสียงซอมบี้ก็แห่แห่ฮือ
ว้าว
นั่นน่ะ
ปล่อยเขาไป
เจอน้ำ อุ้ยน้ำแตก
เอ็งอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้กุ้ง
ผม เอ่อ ใช้ชีวิต Survival อยู่ครับ
มึงอยู่ไหน
ปล่อยเขาไปพี่ก้องเราอยู่กันแค่นี้ก็พอครับ
อ๋ออยู่กันสองคนพอ
เอ้ยเฮียแม่กลัวอะไรสัตว์
อ้าวแตก
มึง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 ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้สัตว์ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะมึงอ่ะ อืม
ขุดหินขุดหินมาทางชีวิตครับ <laughs> ขุดหินมาทางชีวิตขุดไปเรื่อยๆครับ
สุดยอดเลยครับ
ขุดไปขุดไป
อยู่ก็ ยิงกูอ่ะ
ขุดไปขุดไป
ยิงเราทำไม
เหมือนจะ เหมือนเหมือนขุดมาเป็นรู
โอ้ ผมเจอดันครับ
ลันเต้ปะ
ดัน
อืม
ดันเต
ในเดวิลมันกายปะ
ดันนี่ดันเต
เฮ้ยเราได้เนื้อมาแปดอันแล้วเยี่ยมกินเนื้อแป๊บเอา
กูเงียบใส่อะจริง
เฮ้ยพี่ก้องอยากได้ถ่านวะ
ไม่มีถ่านเลยวะ
ๆผมเจอเต็มเลยอะ
หาถ่านอยู่เนี่ย
ขอสักแท่งได้ไหมตอนนี้
ไม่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 
อ่ะ
ขอ
ได้หรอก
มาเอาดิเอาดิอยู่ไหนอะเอออยู่ข้างล่างใช่ไหม
สักอัน ไอ้สัตว์กูมึงมีหน้าที่เปิดเซิร์ฟมึงไม่ต้องมีไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
กดกด
โอเคได้
อุ้ยเลือดลด กดอะไรวะกดอะไรไอ้นี่วะเปลี่ยนมันลงไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่ในหลุม อืมมาแม่มืดล่ะ
เนี่ย
กดอะไรทิ้งวะ G เหรอ
แค่นี้ผมก็รอดแล้วเนี่ย
กด G ที่ไหน กดกด E แล้วก็โยนออกมาข้างนอก
อ๋ออ่ะเอาไป
โอ้ยเทพครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเห็นเห็นแล้วเห็นเห็นชื่ออยู่ไกลๆแล้วเห็นชื่อไอ้นั่นอยู่ไกลๆแล้วลงไปลงไปลง
เห็นอยู่ลึกๆเลยอ่ะ
เออไปลงไปลงไปปักไฟไปให้
เฮ้ย เดี๋ยวเราทำบ้านใต้ดินกัน
โอเคปักไฟไปให้ลงไปลงไป
อยากได้ที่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 นอนอ่ะ
ที่นอนนี่
ที่นอนมันก็ต้องคราฟสามอัน เพราะว่าถ้านอนถ้าจะให้เซิร์ฟแบบเช้าเลยอะมันต้องนอนพร้อมกัน
รู้แล้วก็ไปหาขนแกะมา
เออโอ้โอ
Creeper ว่ะ
ยังไม่ ยังไม่เจอแกะสักตัวเลยจ้าเดี๋ยวเอาไปหาแกะให้
เนี่ยแกะตรงนี้เต็มเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ข้างบนจ้า
ทำไมมืดจังวะ
หาแกะ เจอแต่สไปเดอร์แมนเอ้ย spider
สไปเดอร์แมนนะนี่
ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ลงล่างแล้วไม่เอาแล้วซอมบี้กูกลัวลงไปหาเปียนะครับเราจะลงไปหาเปียกัน
ทำไมเราขุดไปตรงตรงตรงไม่มีเหี้ยอะไรเลยคะ ไม่เจอถ่านไม่เจอไม่เจอเจอแต่หิน
ลงไปตามทาง อันนี้เราเราเดินเปียเอาเออเปียใช้เหมือนกันนี่หว่าเราปักไฟให้อืม
อืม
ซอมบี้เยอะมากค่ะ
แต่หินวะ
คือ
ขุดตรงเนี้ยเป็นบ้านเลยพี่ก้องเราลงมาลึกแล้ว ขุดแม่งใหญ่
เฮียจะบอกว่าไอ้นี่ยังไม่เจอเลยนะครับแหม
ๆ ไม่มีถ่านด้วย ยินด
เออี
ล่ะ
เอ้ยอะไรระเบิดโอ้
เฮีย
มี creeper
โห ดังตูมดังตูม
เปอร์
ไม่ต้องขึ้นมานะครับ ตอนนี้เยอะมาก
กูจะรู้กับมึงไหม
ไม่ขึ้นหรอกครับ
อุ๊ย
กูจะรู้
ขุดมาขนาดนี้แล้ว
เชี่ย
ผมจะต้องไม่ตายเพราะ creeper ครับ
เชี่ยแม่งเยอะครับ
ในจังหวะนี้เรา เราก็ไม่รู้เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับอืมเพราะกูมอง
เอ้ยพี่ก้องไปเอาเตากับไอ้ที่ craft ลงมา
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทุบให้หมดก่อน
เนี่ยไอ้ของเปียแตกแล้ว
เอาเอาของพี่ปะล่ะ
เอามาดิ
อ่ะเอาไป อ่ะ
โยนไป
เจอไปละ
อืม
เราถือดาบไฟอยู่เตรียมไฟ stone sword กระโดดกระโดดกระโดดปึ๊บปึ๊บ
เราอยู่ไหนเนี่ย อ้าวแตกเลย
อืม อืม โอ้ยตรงนี้แม่งลึกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดไป ไอ้เหี้ยขุดมาตั้งนานแล้วกูไม่เจอถ่านเลยวะ
อะไรจะดวงดีขนาดนั้น เดี๋ยวทุบครับ
ขอถ่านได้ไหม
ทุบนานมาก
ขอถ่านเธอหน่อย
ไม่ใช่ละ
เย่
ทุบโคตรนานเลยโอ้โหนี่จะแตกไหมเนี่ยวันนี้ปอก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 
ปักไฟครับ
แปะแปะแปะ
ปอก
ผมได้ที่อยู่แล้วนะ
ป้าง
โอ้ยตอนนี้ครับผมก็กำลังสร้างบ้านครับปักปักฐานใต้ดิน
โอ้
โอเคได้ทางแล้ว
skeleton ค่ะ จะตายแล้วค่ะ
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวไอ้กดกด E กด
ตายค่ะ
E วาง ผมไม่กด I นะเมื่อกี้
โอ้เป็นไงล่ะย้อนย้อนอดีตสู่ความเห่อหมอย
เกมนี้นี่มันเล่นนานมากแล้วครับตั้งแต่ตั้งแต่สมัยสงครามโลก
ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นเกมแรกๆที่แคสกัน
ใช่หลายๆคนจะต้องแคสกัน
อ้าว เหี้ยแล้วกวดแล้วกวดตกลงมาหาพี่
เฮ้ยนี่เรามี วาง
เฮ้ยแม่งจะตายแล้ว อาหารหมด
เฮ้ยเราเจอดิน
ปึ๊บ
ระวังน้ำ
ดินน้ำลมไฟ
ไม่ใช่ละ
เอาอีก เอาอีก
โอเคได้สโตน
บนนั้นมีอะไร
เดี๋ยวเราจะคาบไว้นะฮะโอเค
อารมณ์เหมือนเราจะเจอดันเจียนเขาบอกว่าถ้ามีดินให้ตามดินไป
ใช่เหรอ
แต่พอกูตามไปทีไรเอาเอาเอาตกใจตามไปทีไรกูเจอหนาเอ้ยนี่ไงพี่ก้องทานหูบอกแล้วครับให้ตามดินไป
ไหน ไหนเดี๋ยวคุณเองเดี๋ยวคุณเอง
นั่นนั่นนนบอกแล้วครับให้ตามดินไปครับเชื่อผมเชื่อผม
โอ้โหเจอถ่านแล้ว มนุษย์โลก ขุดก่อนขุดจังหวะนี้
ลุงพีเคยกล่าวไว้
อ้าวแล้วลงลงลงเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำอันนี้ให้ไหมไปทำที่ขุดเอ้ยที่ที่ขุดดินให้ไหมจะได้เร็ว
ไม่ต้องเปลืองขุดเนี่ย
เฮ้ยไม้เรา
เอาเอาที่ขุดหลีหิน <laughs> ขุดผิด
โอเค
เอาที่ขุดหินมา
โอเคโยนไปให้อ่าเอาที่ขุดดินมาอันนึงแล้วก็ที่ขุดหินมาหนึ่งอันโอเคโยนไปแล้ว
โอ้โหซอมบี้อย่างเยอะครับ ตอนนี้มี creeper อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วยังไงตุ้ม ตุ้มดิ
ตุ้มดิด้วย
โอ้โห มี skeleton ครับ ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้จะตายกันแล้วนะ
โอเค เราต้องคือเราตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าว่าคุณเฮ้ยแล้วไอ้นั่นไปไหนวะ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
อุ้ยเหี้ยเจอลาวาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แคสไมค์ครับแม่งสนุกตรงไหนวะเหี้ยแม่งน่าเบื่อว่ะ
อุ้ยเหี้ยตายครับ
อ้าวกากไงกาก
อันวัน ขุดแต่ดินขุดแต่เหมืองขุดขุดตลอดเจอทองก็ขุดทอง
เจ้า
เจอเพชรก็ขุดเพชรไม่มี
ก้าวหน้าไงแบบเออกับก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ไงคนดูอยากดูอยากดูความก้าวหน้าของเราไงใช่ไหมครับ
งั้นอีกสักสักพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่ายใหม่เดี๋ยวมีบ้านเลยบ้านแสนสุขเดี๋ยวกูบินอ่ะบินให้
บิ ก็อดโหมดเลยทีเดียว
เออ
เฮ้ยแล้วเรานี่เราต้องเราต้องไม่เหมือนใครครับเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เคียแล้วมันออกทางไหนวะ
เอ้ยเนี่ยบ้านเปียเนี่ยบ้าน
อ้าว ไอ้เคียแล้วออกออกทางไหนออกออกทางนี้ ขุดออกไปดิขุดตรงนี้ออกไป
บ้านใหญ่บ้านเอง
โอเค
กูขุดดินมากูเจอฐานแค่นี้ให้กูแค่นี้เหรอเพื่อน
เราจะ ใช่เดี๋ยวใส่กางเกงแป๊บแป๊บ
ใส่กางเกงอ๋อแตกเฉย
กางเกงนี่ต้องใส่ไงวะ ออกมาอย่างงี้อ่าใส่กางเกงก่อน แล้วก็
เฮ้ยทำไมใส่กางเกงกันแล้ววะ
ใส่หมวก ใส่กางเกงกับใส่หมวกแล้วใส่เสื้อเสื้อไม่พอครับใส่กางเกงกับหมวกพอ
อยากมี ถ่าน
ใส่หมวกเออใส่กางเกงเออโอเคครับเรียบร้อย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นเห็นชื่อข้างล่างมันลงไปเร็วจังวะ มึงโปป่ะเนี่ย
พี่ก้องเรา ลงไปข้างล่างไง
มึงโปป่ะเนี่ย
ขุดลงไปขุดลงไป
กดลงไป
ขุดลงไป
เฮ้ยกูกด
ไปเอาของก่อน
กูกด E จังวะ ติดติดกดติดกดเอ้ยติดกด I มากเลยอะแบบไอเทมอะไรเงี้ย
เอ้ยเจอดินอีกแล้ว
ติดกดชิปวิ่งครับ
เรากำลังขุดลงไปเรื่อย
อุ้ยใคร เอาดิ
อุ้ยระเบิดตูม
ตูม
เชี่ยแม่ง
ตูมมึงเนอร์ด้วยตูมอือหือ
ไอ้เชี่ยไม้กูหาย
สมน้ำหน้า
ฝ่าดงรับ
เฮ้ยเจอแร่แล้วครับ
ตูม
เจออะไรเจออะไร
ตูม
เจอแร่
อุ้ย ดังตูม
เอื้อตาย
ตายด้วยซอมบี้
นี่ อยู่นี่เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่รู้จังหวะนี้กูขุด ไม่เจออะไรแล้วจังหวะนี้เราบอกเราจะบ้าตายเราเจอดินครับ
เขาบอกโอ้มีแร่ให้ตั้งอันเนี่ย
ตั้งอันเลยโอ้โหเยอะไปนะ ร้องไห้แป๊บครับเจอขนาดนี้ลงไป
ดีใจไอ้เหี้ยกูตายไปเอือกูหัวใจล้นเลย กูมีหน้าตาม
เฮ้ยเจอเจอเฮ้ยเราเจอถ่านเราเจอถ่านโอ้ my god
โอ้โหน่าดีใจอะ
โอ้ ร้องไห้แป๊บเจอถ่านเนี่ยเป็นอะไรที่อุ้ยเจอถ่านเยอะด้วยโอ้โหเยอะมาเป็นแก๊ง
น่า ดีใจ ดีครับดีดีทำดีเอ้ยเจอแร่เจอเหล็กเจอเหล็กเจอ
โอ้โหโอ้โหเยี่ยม
ได้ข่าวนั่นมาบ้านผมไม่ใช่เหรอ
เหล็กครับ ผมเจอเหล็กแล้วครับอะไรบ้านไหนไหนบ้านคุณครับ
เออในบ้านมึงในบ้านมึง
ไหนบ้าน
บ้านผมอยู่ข้างล่างลงมาลงมา
กูไม่ลง
ผมก็อยู่ข้างล่างกูขุดแร่อยู่กูไม่สนใจ
เฮ้ยเช้ายังอ่ะเปียไปหาไปหาเตียไปหาเตียงไหม
เช้าแล้ว
ได้ได้ได้
ไปหาไม้ก่อนเถอะตอนเนี้ยถ่านเอ้ยเปียมีเหล็กแล้วว่ะสุดยอดเลย
เอาไปหลอมไหมเดี๋ยวไปหลอมให้
ไปดิเอากูออกไงเนี่ยชีวิต
แล้วออกไงเนี่ยโอ้โหโคตรลึกเลยสัส
แล้วกูมาทางไหนวะเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
พี่ก้องอันนี้ต้องเอาดินขึ้นไปวะเดี๋ยวขุดทางให้ก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแล้วเอ้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งมีกล่งมีกวดด้วยไอ้สัส
คือเลขสี่ผมไม่ติดนะคืออยากจะบอกไว้ทำไมเดี๋ยวผมไม่กดเมื่อกี้นะผมเลขสี่ผมไม่ติดตอนนี้มันไม่รู้เป็นไรติดติดดับดับ โอเคขึ้นแล้วขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ยโอ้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 
เฮ้ย ขุดทางดิขุดทางขึ้นไปอ่ะอ่ะเรียกกูตีโดนเลยขุดขุดทางไปขึ้นเป็นบันไดขึ้นไปดิ
โอ้ โอ้ อันนี้แล้วนี่ใครอะไรมากั้นไว้เนี่ย
กั้นลายมันเป็นดินไอ้เป็น้
โอ
โดนกวดทับไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปตะกตาย
เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว
เออขุดไอ้เหี้ยกูจะหาทางขึ้นได้ยังไงกู
มาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้
พี่ก้องเดี๋ยวเปียวขึ้นแล้วนะ
ขึ้นยังไงอะ
วิ่งของตกบาเลยแม่ง
วาร์ปอ่ะ เฮ้ยโดนเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งมึงจะระเบิดเหี้ยอะไรนักหนา
โอ้แป๊บนึง
<laughs> ก็เอา
แป๊บนึงเปลี่ยนแม่งเล่นอะไรวะ
เอาดินไต่ขึ้นมาดิอย่างเงี้ย เอาดินไต่ขึ้นมาดิ
คือคืออยากเอาดินไต่แต่คือ ขึ้นทางไหนหาทางขึ้นไม่ได้
นี่ ไงก็เอาดินปุ๊บเอ้ยออกไปก่อน
โอ้โอ อ่ะออก
เดินเดินออกไป
แป๊บหนึ่ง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 แต่ตรงสี่เราขอออกไปก่อนนะเพราะว่าเราวางไม่ได้
อ่าไอ้ขึ้นก่อนนะกระโดดแล้วก็กดคลิกขวาไงเอาดินมาวาง เออขึ้นไป
อ่าโอเค
อ่า
แล้วไงต่อแล้วไปทางไหนต่อวะแม่งมืดมาก
รอด ก็ขึ้นบ้านขึ้นไปข้างบน
โอ้ my god อึ๊บ อึ๊บอืมโอ้โหแล้วโคตรลึก
โอ้ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้ที่ทำไมมันมืดขนาดนี้ เฮ้ยพี่ก้องทำไมมันมืดขนาดนี้วะ
หาดินหาดินลูกเอ้ยเราเจอเรากลับมาที่ทางเดิมแล้วครับเราจะไปหาแกะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยแล้วของกูก็ตกด้วยนะ
อ้าว อ้าว งงแบบ
โอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิด
เจอแล้วไอ้สัตว์
ระเบิดแบบไม่บรรยาบรรยัง
ต้องรอด กูต้องรอดกูเจอแล้ว อือหือสุดยอด
โอเคเราจะเอา
ไอ้เหี้ยแล้วแรกกูไอ้สัส
อ่าร้องไห้ครับร้องไห้อย่าร้องอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ง่ายแน่นอน
ไม่เคยลองครับเล่น Minecraft นี่ผมเซียนแล้วนะ
นี่ขนาดเซียนนะเหี้ยตายหลายรอบมาก
นี่ขนาดมึงตายไปกี่คิวแล้ว
นี่ขนาดมึงเซียนนะเนี่ย
นี่ขนาดเซียนนะเนี่ยมึงตายไปประมาณ
ก็ปกติเล่นในเซิร์ฟไอ้เหี้ยแม่งเอาเจอแล้ว
ไม่ไม่ปกติดิอย่างเงี้ยไม่ปกติแล้ว
เออ โอเคเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับเราจะออกไปหาแกะมา
อย่างเงี้ย
แกะจะอยู่ในที่มีมีหิมะไหมเนี่ย
อยู่
เอออยู่เหรอ
อยู่เต็มผมเก็บมาหมดแล้ว
เฮ้ยเอามาดิเอ็งอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแรกผมหายแปดอันไม่เป็นไรผมหาได้
เจอแต่วัวกับ
นี่มีกล่องด้วย
เจอแต่กับเจอแต่ไก่ว่ะไม่เจอ
ย้ายไปเลย
ไม่เจอ
อืม
ไอ้นี่เลย
อุ้ยเสียงอะไร
ไอ้เหี้ยซอมบี้มันเยอะชิบหายเลยสัส
เฮียเอาแร่เก็บไว้ข้างในให้
เราจะเราไปตามล่าฆ่าสัตว์กันดีกว่ามาจังหวะนี้หนีเหรอหนีหนีเหรอ
อืม
แล้วทำไมหิน
โอ้ยเหี้ยกล่องครับกูหายอีกมึงจะเอาไงกูวะ
จัง
กล่องค้าหายด้วยทำไมมันน่าสงสารจังวะ
เดี๋ยวนะ งงแป๊บนะคะไม่ได้เล่นนานอะงง
ไหนว่ายังหายนี่ไม่เจอเลยอะ
เออเอานี้วาง
หาแพะไม่เอ้ยหาแกะ
ก็
ไม่เจอ
ไปขุดนี่นี่กันดีกว่า ขุดต้นไม้
เจอวัวเต็มเลยอะแต่ไม่เจอแกะเลยสักตัว
เราจะสร้างอะไรเดี๋ยวนะ
เจอวัวประมาณแปดตัว
สร้าง
โม
เดี๋ยวไปขุดต้นไม้กันเถอะ
โม โม
ไม่เป็นไรกูเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
โมโมโม
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
โม โม
ไม่ต้องมาตอกย้ำ
โมโมมึงจะมออะไรตั้งหนาวะฮะ อยู่มออะไรฮะ
เอ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยตรงนี้เป็นหิมะข้างๆเป็นทะเลทรายโหเป็น
เออ
ความคลาสสิกที่ลงตัว
เราต้องการ
ถึงเราจะแตกต่างแต่เราก็ไม่แตกแยกเงี้ยเออสุดยอดไปเลยหล่อจีจี
แกะมาก
ซอมบี้มึงก็เยอะจังเลย
ไม่เจอไอ้นี่เลยวะ
กูขึ้น
ไม่เจอพงแพะแกะแกะอะไรไม่แพะแพะนี่ Goat Simulator วะ
Goat Simulator นี่นะ
เยอะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งเยอะสัตว์
เยอะสัตว์เลยทีเดียว
เดียว
ซอมบี้ไม่กลัวอยาก มาหากูหน่อยสิแพะแพะแกะแกะเนี่ยพูดทำไมกูเรียกแพะจังวะฮะ อืมอืมมึงจะมองมองแล้วหนาวะฮะพ่อขายติมเหรอเฮ้ยทำไมติมวอลปะวะ
ตื้อดื้อดื้อเนี่ย
เออ
เฮ้ยตอนนี้หาไม้ก่อนครับไม้เป็นสิ่งสำคัญ
ไม้ไม้เจอแต่ไม้เจอเอ้ยเอ้ยตรงนี้มันเป็นดินทะเลทรายเว้ยเปียแต่ว่ามีหิมะอยู่บนมีหิมะอยู่บนทราย
นะ เทปะล่ะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อ
ความคลาสสิกที่ลงตัว
เป็นไปได้อย่างไร
แตกต่างแต่ไม่แตกแยกไง นะแตกต่าง
เน้นยังเลยคำเนี้ย
อ้าวกูชอบอะทำไมกูหลอกกูพูดแล้วกูดูดีกูว่าพูดทำไมวิหาสัตว์
เออ
ไปปะล่ะ
<laughs>
ไฟพะล่ะครับ
หาเรื่องผู้หญิง
เดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำนะฮะ เดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำนะฮะ เอาไปสัตว์เงียบไม่เถียงกูดิเอาเหี้ยเงียบ
โอ้
ฮะ
อีกเอาเหี้ยทำเงียบ
ตั้งสมาธิอยู
อ๋
่
ตั้งทำไมสมาธิไอ้เหี้ยตั้งตัวก่อนดีไหม
อ ทั้งตัว ป๊อก
ตั้งทำไมสมาธิ
อ่าโอเค
ได้พี่กองเอ้ยเจอหมู
หมูช่างแม่งเถอะหาเตียงนอนเถอะลูก
อ๋อ อาหารของข้าอ้าวทำไมตีไม่ได้ อ้าวตายแล้ว เฮ้ยพี่ก้องไปเจอแกะ
เฮ้ยอยู่ไหนเปียไป
หลายตัวด้วยกันพี่ก้องเอามีดตีเหรอมันต้องเอา
ดาบ
โอ้โหเอ้ย
มันต้องไม่มันต้องเอาที่ตัดขนมา
ดาบแม่งเอ้ยไม่มีตัดขนนี่มันคราฟไงวะ
ก้องคุณนายนี
เลขสองอันนะ
่
กูหลงทางแล้วกูหลงทางแล้ว
กูหลงแน่นอนเอ้ยสัตว์ นี่ของเรา
เฮ้ยเจอจุดแรกแล้วเจอจุดแรกแล้ว
ฟันแม่งเลยเอ้ยได้แล้วชิ้นหนึ่งเป็นสีน้ำตาล
จำ ไหนวะ สีน้ำสีเฮียอะไรก็ได้มาเหอะ
กับอีกตัวโอ้โหสามตัว
ต้องก็ได้สามเปียอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอยู่นี่
อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านตัวเองอะ
โอ้โหเราอยู่ไหนไม่รู้ไปเดินหาแกะ
เปียเดินมาทางไหนอะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเปียเอาเอาหินปักไว้ให้หนึ่ง สอง แจม
โอเคเราจะเอานี่มาปลูกต้นไม้
ดี
ป๊อก
ค่อยๆเดิน
อืม
แน่จริงมึงลงมามึงอย่าอยู่แอบอยู่แต่ข้างบน
ไหนวะเห็นใครแล้วไม่รู้
ลงมา
เจอเปียแล้ว
ไงพี่ก้องเนี่ยเปียวหินปัก
มึงลงมาสิ
ไป
หินปักไว้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปทางไหนไปทางไหนบอกมา
ฆ่าไปแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
เออ
เจอตรงไหนอะ
นวล สุดนุ่นน่ะ
นำ นำทางนำทางหน่อยจะได้รู้ว่าตรงไหน
เออเปียหิวข้าว
อ่ะเปียเอาเอานี่ไป
นี่อยู่แถวแถวนี้สามตัว
อ่ะนี่เอาไปเนี่ยนี่นี่เอาไป
โอ้สุดยอดครับโอ้ของแดกกูเต็ม
เราเป็นหน่วยเสบียง เจอแต่ไก่วะ
อ่ะอ่ะแหลกแหลก
เฮ้ยมีไข่ด้วย
กินกินกิน เนี่ยพี่ก้องทำเตียงได้ละอันหนึ่ง
เฮ้ยใช่เหรอไปทำเลย
มี มีขนแกะสามอัน นี่เอานี่มันไก่
ไปไปไป
เนี่ยกูก็พูดซะดีใจอ่ะตกใจหมด อืม
ไม่พอใจไก่ตรงนั้นตรงนั้นมีไฟด้วย
เฮ้ยตรงนั้นทำไมมันมีไฟ
ลาวาลาวา
ลาวา พี่ก้องไปเอาถังมาป่ะล่ะแล้วก็เอาลาวาไปทำเป็นถังขยะ
เฮ้ยใครเอาหินมาวางไว้วะหรือว่ามัน โหข้างล่างนี่เป็นดันเลยวะ
พี่ก้องไปสร้างถังเด
โห ข้างล่างนี่เป็นดันเลยวะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ย my god เกือบตกนะ
ตกไปนี่ตายเลย
ตกกันเลยทีเดียวโอ้ยแล้วนี่มันเหมือนบ่ออาบน้ำร้อนเลยวะ
ลงไปโคตรร้อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตก
เคสรุปทำไอ้นี่แล้วใช่ไหมทำไอ้นี่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ทำอะไร
เตียงนอน
ไปดิ
ไปไปทำเตียงนอนดีกว่าไป
เราไม่มีมันมีแค่อันมันได้แค่อันเดียว
save ก่อนครับ ก็ save ไงเราแค่นอนแค่ save แล้วก็เตียงไว้ตรงนั้นไงจะได้ save ว่าเออเรา
นั่นนั่นบ้านเหรอดูสภาพบ้าน
เออก็ต้องทำไว้ก่อนจังหวะนี้
บ้าน บ้านเยี่ยมาก
เอา เอาชีวิตรอดในคืนแรกครับแหมเอาอะไรมาก
โหนี่ผ่านมาหลายคืนด้วยกัน
เราต้องเอาปลูกต้นไม้ไหมปลูกแม่งเนี่ยปลูกแม่งติด
อุ้ยเชี่ยแม่งมีซอมบี้วิ่งด้วย
ซอมโอ้มีซอมบี้วิ่งด้วย
เออซอมบี้เด็กอ่ะอุ้ย
หืม
ซอมบี้
เชี่ย
ซอมบี้เด็ก
เด็กซอมบี้เด็กด้วย
ตัวเล็กๆอ่ะ
โอเค ไปเปลี่ยนลงล่างไป
ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มีด้วยเหรอวะเพิ่งเคยเห็น
ลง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 
มีเนี่ยผมโดนเนี่ย
ตามมาตามมาตามทางมา
เจอกันใหม่ในวันที่สองไม่มีแรงขี้เกียจอัด
นี่นี่มานี่มานี่
บ๊ายบาย
ทำเตียงก่อนสิค่อยกดหยุด
อ่ะอยู่ไปแล้ว
กรรมเรายังไม่หยุดเดี๋ยวเราทำเตียงเสร็จเราจะหยุด
อ่า
โอเคเหล็กมาเราทำเตียงกันดีกว่ามา
นี่เดี๋ยวทิ้งให้ไป
ไหนไหน
เนี่ย
โอเค เยี่ยมแล้วเตียงครับไงวะ
ก็เอาไม้ไว้ข้างล่างสามอันแล้วขนแกะไว้ข้างบนสามอัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับเราจะทำเตียงให้เสร็จ ถ้ามันมีแกะสองอันโอเคแล้วอันนี้อีกอันหนึ่งโอเคได้เตียงแล้วครับแล้วก็เราจะมาวางกันตรงนี้ ตรงไหนดีอ่ะตรงนี้อ่ะครับครับ
นอน
นอน
โอเค
save แล้วแล้วก็ผมก็จะนอนนะครับ อึ๊บ
อึ๊บ
ปึ๊บเรียบร้อยโอเคครับเราก็ save จุดนี้ไว้เรียบร้อยแล้วก็ไว้พบกันใหม่
บ๊ายบาย
part หน้าแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ
มันจะมี part หน้าอีกเหรอวะ
มี part หน้าด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ